วันนี้หยงพามาทำข้าวคลุกปลาทูบางคนก็เรียกว่าเมนูข้าวแมวปลาทูมาหลายวันแล้วค่ะน้องกำลังจะไปเกิดวันนี้ได้ฤกษ์ทำสักทีเมนูง่ายๆนะคะ
แต่ ซื้อ เป็น
แล้วก็น่าจะเป็นเมนูโปรดของใครหลาย ๆ คนนอกจากจะทำง่ายขั้นตอนไม่ยุ่งยากแล้วก็ยังอร่อยมากๆตอนแรกมาเริ่มจากการทอดปลาทูกันก่อนเลย
นอก ขั้น
วันนี้หยงกินคนเดียวนะคะ ใช้ปลาทูตัวเล็กสองตัว ทอดเสร็จแล้วนะคะ ก็พักไว้ให้เย็นจากนั้นก็มาแกะเอาก้างออกค่ะวิธีการแกะนะคะ
วิ
ใครสะดวกแบบไหนก็ตามสะดวกได้เลยแค่แกะเอาก้างออกให้หมดก็พอค่ะ
แค่
เวลากินจะได้สะดวกสะดวก ใครเป็นเหมือนกันบ้างคะเวลาเห็นปลาทูสวยๆแล้วนึกอยากจะกินสองเมนูนี้ เมนูแรกก็คือข้าวคลุกปลาทูส่วนอีกเมนูหนึ่งก็คือน้ำพริกกะปิค่ะ เหมือนเขาเกิดมาเพื่อคู่กันจริงๆปลาเสร็จแล้วนะคะ
แกะ
ก็มาทำน้ำยำกัน ผสมก็จะมีน้ำปลา
อืม
น้ำตาล ผงนัวแล้วก็มะนาวค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเป็นอันเสร็จค่ะขั้นตอนนี้นั้นเราก็มาเตรียมคลุกกันเลยค่ะ
จาก
เทส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ลงอ่างผสมมีข้าวสวยปลาทู
จะมี
หอมซอย กระเทียมซอยแล้วก็พริกซอยค่ะนำทุกอย่างลงอ่างผสมแล้วก็ตามด้วยน้ำยำราดลงไปเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วหยงก็จะเพิ่มความแซ่บด้วยพริกป่นอีกนิดนึงจากนั้นก็คลุกๆนะคะ
จาก
ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเป็นอันเสร็จค่ะเมนูนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตักจัดจานให้สวยงามมีผักอะไรก็แนมๆไปได้เลยค่ะ
ใคร
และหยงจะ top ด้วยปลาทูอีกตัวหนึ่งที่เหลืออยู่ แล้วก็ไข่ต้มโคน
ทุก
finish look ของข้าวคลุกปลาทูคือน่ากินมาก ลองเอาไปทำกันดูนะคะทุกคน enjoy ค่ะ
เอ็